เออ ผัวกลับมาก็ใส่มันแบบนี้
ไป ไป สิปาไปไส ปาไปไส ปาไปไส โอเคผม เดี๋ยวเราก็จะไปหาน้องๆ กันที่ เอิ้นว่าหยังวะ อ่างเก็บน้ำนะครับผม ว่าอยากโทรเอิ้นผมไปอ่างเก็บน้ำ เอาน้อง R3 ไปหาน้องๆ <laughs> เอ้ย สวัสดีครับ เดี๋ยวมาใหม่ เออ ที่ทางนี้แหละ เออ บักน้อยแนมนำอยู่ <laughs> บักน้อยแนมนำอยู่น่ะ เหม็นไปทางพุ้น นึกว่ามันเปิดได้เสีย มีพบก็ต้องมีจาก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ต้นปาล์มรีสอร์ทของเรานะครับผม โอ้ คนหลายเลย นี่แหละหม่องเฮาอยู่ เออ ดีดีดี ร่มรื่นดี รีสอร์ทของเราเองนะครับผม ตอนนี้เราทำธุรกิจหลายอย่างแล้ว <laughs> เราจะทำรีสอร์ทด้วยนะครับ ใครสนใจมานอนก็มาได้เด้อ เนี่ยเหรอ
แบบว่า ถามว่าเขาไม่ขอ แล้วเขาเจ้าบ่ได้เข้าแล้ว เขาเจ้าก็สิบอกนำ
แล้วเขาก็สิไปบอกต่อกัน บอกต่อกัน เออ จะมาได้ใส่
ไม่ ถ้ามันเอาปีละประมาณ 7 6 7 มันก็บ่พอนะ
ใช่ จะพูดอะไรนะ ไปถามอีกวะ โคตรมีความพยายามเลยกู โคตรมีความพยายามอ่ะ เรามีความพยายามไง
ปลอดภัย
เราไม่รีบ เราไม่รีบ
อยากอะไรเนี่ย
เราไม่รีบ เราไม่รีบ เอ้ย ไอ้ตุ๊
คันนี้มันเห็นหลายๆ คน
บ่แม่น คนละคัน บ่มีหรอก ว่า โอ้โห ลื่นจริง
ข้างหน้า
นี่ ข้างในข้างนอกอะ บ่ได้ถามเอาเลย มาแบบบ่ได้นัดหมายเลย ไปทางไหนวะ พูด ยุบว่า สวัสดีครับ
เสียงคือไอ้ยอดว่ะ
เออ เขาไม่มองเราเลยน่ะ 650 เมื่อกี้เขาไม่มองเราเลยทุกคน เออ 650 มาหันบนแนมเลยวะ บ่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราอยู่กับน้องมิกเซอร์นะผม คนที่ตัดคลิปให้ผมนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย ผมหล่อมาก มีอันนี้อะไรใน Z300 ครับผม อันนี้น้อง R3 ครับผม แล้วก็ อันนี้อามี่เหมือนกัน Z300 ครับผม ปึ๊บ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  โอเคผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม